อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่หนูดีสิใส่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีเห็ดคำประยูนค่ะ มีพริกสีฟ้า มีกระเทียมเนาะค่ะเนาะ คืออันนี้ก็วัตถุดิบที่หนูดีสิเฮ็ด ผัดกะเพราค่ะ มื้อนี้ผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่เห็ดคำประยูนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเห็ดคำประยูนค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องในไก่ค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการล้างค่ะ หนูดีก็สิใส่แป้งเนาะค่ะเนาะ ใส่แป้งล้างค่ะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็สิตามไป แบบนี้ค่ะ ล้างน้ำเกลือกับแป้งนี่เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าล้างไก่ เป็นชิ้นหรือล้างปลาเนาะค่ะ มันสิช่วยดับคาวเราได้ค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับที่ว่าเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ มันก็สิได้กลิ่นหน้ากลิ่นหอมค่ะ เวลาเราเฮ็ดมันก็สิบ่ได้กลิ่นคาว สิเปิดน้ำใส่ค่ะ ล้างเพื่อว่าบ่ให้มันกลิ่นคาวเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเกลือก็สิช่วยฆ่าเชื้อได้ค่ะ หลังจากนั้นพอล้างแล้วแล้วเนาะค่ะ ก็เอาไป ล้างน้ำเปล่าอีก สัก2รอบค่ะ ร้อยค่ะหนูดีหั่นแล้วเดี๋ยวแต่เอาไปลวกน้ำเนาะค่ะเนาะ อันนี้กระเทียมค่ะ อันนี้ก็คือพริกค่ะ พริกกระเทียมเนาะค่ะเนาะ คือตำเรียบร้อยค่ะ ของหนูดีละค่ะ อันนี้ก็คือซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ก็ตามไปด้วยเห็ดคำประยูนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกะเพราค่ะ ใบกะเพราเนี่ยหนูดีเอาไปแช่ตู้แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อว่ามันสิได้ใช้งาน หนูดีก็สิเอาไก่นี่ลง เครื่องในไก่นี่ลงลวกเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ หนูดีก็สิตักขึ้นจากน้ำค่ะ อันนี้ทิ้งไว้จัก 2-3 นาทีเด้อค่ะเด้อ กลิ่นหอมเลยล่ะค่ะ หม้อกระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะ หนูดีก็สิใส่พริก เดี๋ยวหนูดีคั่วพริก พอได้ แล้วแต่ผู้ใดสิมักเผ็ดเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ใส่หอยนางรมเครื่องปรุงค่ะ ผัดไปจนกว่ามันสิแห้งเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้กลิ่นหอมของกระเทียม หนูดีก็ใส่เห็ดคำประยูนตามค่ะ กับต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดใส่ผงนัวก็ได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผงนัว แต่ว่าหนูดีบ่มัก หนูดีก็บ่ใส่ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นหนูดีสิใส่ใบกะเพราค่ะ ผู้ใดมักหวานก็เติมน้ำตาลไปเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหนูดีบ่มักหวานค่ะ คั่วไปจนน้ำมันแห้ง น้ำมันสิแห้งค่ะ ผู้ใดมักน้ำแหน่ก็บ่ต้องให้มันแห้งค่ะ มันสิได้ราดข้าวได้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ หอม เดี๋ยวราดข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะ หอมใบกะเพราออกมาเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่เห็ดคำประยูน
สุดท้ายขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะพ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ